สวัสดีครับ ผมหมอย้งครับ ติดโควิดแล้ว รักษาครบแล้วจำเป็นต้องตรวจหาเชื้อซ้ำหรือเปล่า มาฟังกันครับ อันนี้เป็นภาพจำลองของไวรัสโควิดนะครับ ซึ่งมีหนามอยู่รอบๆตัวมันนะครับ แล้วก็มีสารพันธุกรรม DNA อยู่ข้างในตัวมันข้างในนี้นะครับ อันนี้เป็นภาพขยายของตัวโคโรนาไวรัสทั้งตัวนะครับ ซึ่งเวลาจะติดโควิดเนี่ยจะต้องติดทั้งตัวนี้นะครับ มาเกาะกับเซลล์ของเรานะครับ โดยเฉพาะเซลล์ที่ปอดเราครับ ถึงจะติดโควิดแล้วก็มีอาการครับ ที่สำคัญคือสารพันธุกรรมซึ่งอยู่ในตัวมันเนี่ยครับ สามารถอยู่ในสารคัดหลั่งในทางเดินหายใจเรานะครับ ในคนเราเนี่ยได้นานมากถึง3 เดือนเลยนะครับ มีการทดลองนำเอาสารคัดหลั่งของคนที่ติดโควิดมาไม่นาน มาตรวจหาสารพันธุกรรมหา